สวัสดีค่ะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะ แล้ววันนี้โรเซ่มากับเกม Wild Bandito Bandito โอ้ยพูดเกมชื่อเกมไม่ค่อยจะถูกสักทีเป็นงงกลับมาสรวนเหมือนเดิมแล้วนะคะ <laughs> แสดงว่าช่องจริงทุกคนค่ะ พูดชื่อเกมไม่ถูกแบบนี้ มา ขอหน่อยละกันวันนี้ อุ้ยอีแม่จะหงายหลังเก้าอี้มันโยกว่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบจบคลิปแค่นี้ มาทุกคน ไม่ยอมครับ ครั้งที่แล้วแบบเรามา2รอบแล้วนะ Wild Bandito รอบนี้ขอซ้ำอีกสักหน่อยละกันว่า work จริงหรือ work เล่นนะเกมนี้ แค่เสียวเสียวเก้าอี้ไม่ไหว น้องจะหงายปะเนี่ยอ่ะขอ bet บาทก่อนละกัน30หมุนนะคะจัดไปไฟกระพริบปิ๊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 บ เอาอะไรเนี่ย แก ทำไมจออัดมันไม่ไปอ่ะแก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอลด แต่ตรงนี้มันหมุนอยู่นะ เอ้า อะไรของมันวะเนี่ย เกือบเป็นตำนานละทั้งเก้าอี้ทั้งแบบเกม <laughs> ไปจ้า เป็ดบาท วายสวยๆของจริงไม่ต้องพูดเยอะ คำเตือนนะคะเหมือนเดิมเลยสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินเนี่ยไม่ควรเล่นตามโรเซ่และดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะไหลเลย เปิดมาก็สวยเลย สวยจริง super mega 52 บาท ไปจ้า เฮ้ย ความปังจะไปหยุดที่ตรงไหนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะเธอ โอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โห หลังจากที่เปิดมาแบบปังๆสับๆอ่ะเนาะ จังหวะนี้ก็เริ่มจะเงียบ เป็นงงfree game เข้าไม่เข้าจ้าสาว ลุ้นมานานอี free game เนี่ย ไม่รู้ว่าไงของเขาหรอกช่างมันเถอะ เข้าไม่เข้าก็ช่างเขาเถอะ เออ สักนิดสักหน่อย โอ้โหนาง scatter เอาไงเอาไง เออเจเลิศมาก โอ้โหดอกนี้อย่างสวยแก scatter กี่ตัว4ตัวปะถึงจะได้4ตัวเนาะ หรือ3ตัว3ตัวเข้าแล้วเหรอ ของจริง ก็4ตัวมันเกมอะไรวะ ขอโทษทุกคนมากๆเลย sorry มากจริง เล่นหลายเกมมากแล้วเจ๊เล่นหลายเกมแล้วแบบเป็นสลวนเป็นแบบอ้องไปเลยว่าแบบเกมไหนต้องวายต้อง scatter กี่ตัวแล้วเกมไหนต้องอะไรทำไมอันไหนตัวแพงอันไหนแตกแบบไหนนะคะ ลวนไปหมดทั้งระบบ แกต้องสู้เขานะสาวถ้ำแตกฟรีเกมโคตรสวย อีก3หมุนอีก2หมุน ยังไม่แตกเลย <laughs> นิ่งนิ่งเกิน แกนิ่งเกินไปอ่ะ โอ้โห แกก็ อยากจะร้องไห้อ่ะ14 บาทเธอ เกินปุยมุ้ย โคตรจะนิ่ง หลับได้หลับแล้วนะตอนนี้ เอาไงอ่ะยังไง เปิดเทอร์โบหน่อยดีมะ ไปดิครับ10แตกและไม่มีไหลต่อ โอ้ยแกมันทำไมแบบ อ่ะขอ bet 3 บาทหน่อยละกัน โดดข้ามมาเลย ถ้าแบบพูดดีก็ข้ามจังหวัดมาเลยจังหวะนี้10สวยๆแต่ไม่มีไหลต่อเป็นงง แกฉันขอไหลหน่อยดิเอาไหลไปให้สุดคูณ3สวยมากคูณ4มีต่อจ้าดอกนี้คูณ5 YQ สวยๆ Y แตกคู่ Q สวยๆเอ้า จอดที่คูณ7ซะงั้นคูณ7ไม่แตกซะงั้น ก้อนโตๆรอบนี้84 บาท ไปจะไป ไปไหน <laughs> ไปต่อไม่รอแล้วนะ เอาดิ อุ้ย ก้อนโตๆอีกแล้วแต่อยากได้ super mega เอาไงดีอะ แกฉันอยากได้ super mega น่ะ โห ของจริง เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย สวยสุด นั้นไง เรียบร้อย137 บาท เฮ้ยถ้ามันไหลอย่างนี้ตลอดคือมันเลิศนะแก อัพ bet ก่อนเด้อไม่อยู่แล้ว bet 3 บาทอะไป bet 5เลยอย่างไว อาจจะไม่ถึง30หมุนนะทุกคน กด30ไปงั้นแหละเผื่อเหลือเผื่อขาดไปดิสวยมาก แกเอ้ย แกก็โหดเกิน209 บาท เฮ้ยใกล้ละใกล้ละใกล้จะ super mega ละจากก้อนโตเป็น mega แล้วตอนนี้ ใกล้จะความจริง <laughs> เอาดิ เอาดิ ขอไหลดอกนี้ได้มะ เฮ้ยหัวจะปวดวะทำไมมันไม่สุด เรียบร้อย243 บาท ยังอยู่ mega อยู่ทุกคนยังไม่ไป super mega โอ้ย โอ้ย เลิศมาก เลิศสุด เออ เรียบร้อย สวยๆเลย เฮ้ย เฮ้ย คูณ5แล้ว คูณ6แล้วครับ จังหวะนี้ โห กลับมาคูณ1ใหม่ bet 5โหดเหมือนกันนะแก ไม่ใช่ bet 5เออ bet 5ถูกละ อะไรเนี่ย สับสนกับตัวเองไม่ไหว แกอยู่ที่ก้อนโตๆอีกแล้วอะเราอยาก super mega บ้างทำไงดีอะปรับ bet กันนะ 1,400แล้ว bet 10 บาทหน่อยละกันไม่เสียหาย ไปเลย รัวๆ จังหวะนี้รัวๆ ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยวายสวย คูณ7ไปแล้วสวยมาก กีตาร์แตกดอกนี้อย่างปัง ของจริง โหดเกิน ดอกเดียว ยังอยู่ mega อยู่ทุกคน 380 โห มันทำไมแบบ super mega ยากเย็นจังเลยเกมนี้ แต่มันไหลนะทุกคนดูดิ ถ้าไม่ได้แบบรู้เรื่องนี่คิดว่าแบบมันติด bug ไปแล้วนะ คิวสวยมาก เอาดิเจไม่ยอมแพ้ ไม่มีใครยอมใครเลยดอกนี้ นี่ super mega มาเรียบร้อย 524 บาทอะขออีก2หมุนแล้วกันเดี๋ยวไปละ อีก2หมุนไปละทุกคน เอาเลย กดหยุดไว้ก่อน เลยไป1 so sorry นะคะ เรียบร้อย 575 สวยมาก ไหนลองกดดูดิ เออพอแหละ <laughs> ใครชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ วันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในวันถัดไป บ๊ายบายค่ะ confirm นะว่าน้องมานะทุกคนนะ ไปตามกันได้ Wild Bandito ครับ